ดี
สวัสดีค่ะ
น้องสมเกียรติเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ที่มานี่มาตามกระแสลมแห้งๆมานี่ได้ <laughs> ได้ข่าวว่าฝันแม่นมาหลายงวดแล้ว
ครับ
ดังๆเลยเด้อนี่บ่มีไม้เด้เนี่ย เริ่มแรกนี่ ฝันได้เลขตัวใดเนาะครับ
เริ่มแรกตัวใด226
226
งวดที่แล้วบ่
สาม
26
งวดก่อน
สามตัวตรง
หมดปุ๊บ
โอ้เข้าสามตัวตรงบ่เพชร
ครับ
ใช่
เพชรต้องถามเพชรเพื่อว่าเพชรเขามาถ่าย
มา
อือ
ได้มาจักงวดแล้วครับความฝัน
หางวดนี่แหละวะหางวดแล้ว
หางวด
หางวดซ้อน
โอ้หางวดติดบ่
หางวดติด
โอ้เจ้าไปลบอยู่ไส
แต่ว่า แต่ว่าข่อยบ่ค่อยได้ซื้อนะ
อืม
อ๋อ
อืมบ่ค่อยได้ซื้อ
บ่เล่นเลขว่าซั่นเถาะ
ก็เล่นอยู่ครับเล่นน้อยหนึง
เล่นน้อยนึง
ครับ
เล่นพอได้เป็นกระแส
อื
พอได้หัวใจสูบ
ม
5 บาท5บาท10บาท
ฉีด ล่าสุดนี่คือได้ตัวใดเนาะครับงวดที่ผ่านมาเข้าบ่
งวดที่ผ่านมา เข้า
เข้าอยู่
เข้าอยู่เข้า ตัวหลัง ได้หกตัวเข้าตัวหลัง
ค่ะสาม
โอ้ได้เลข6ตัวเลยนะ
ครับ
โอ้ มี
เข้าสามตัว
ฝันเป็นส่วนมากที่ได้จากเลขฝันแม่นบ่
แม่นครับเขามาเขียนให้ฝันว่าเขามาเขียนให้
เขามาเขียนให้ ในความฝันนั้น เห็นบ่ว่าผู้ใดมาเขียนให้ครับ
งวดแรกก็เห็น แต่ว่างวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้าบ่เห็น
อ๋อ
เห็นแค่นี้แหละเขาเขียนให้
บ่เห็นหน้า
บ่เห็น เห็นเป็นตัวเลขขีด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 
เป็น
ซื่อๆ
เห็นแต่มาเขียนตัวเลขมันขึ้นซื่อๆสินะ
ครับ
ไอ้ตอนงวดแรกที่ได้มานั่นแม่นคิดว่าแม่นผู้ใดมาเขียนที่ว่าเห็นหน้าไหม
จะเห็นหน้าบ่ครับเป็นคนเฒ่า
เป็นคนเฒ่า
ครับใหญ่ๆตัวใหญ่ๆสูง คือคนโบราณน่ะ
อืม อืม
คือคนโบราณ
ครับ
มาเขียนให้เลย
ครับ
หลังจากนั้นนี่คือสิบ่เห็นหน้าเลย
บ่
คิดว่าคนเก่าๆบ่ที่มาเขียนให้4งวดหลังน่ะ
บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
จะได้ยินแต่เสียงเนาะ
ครับ
ได้ยินแต่เสียงเขามาบอก
ครับ
ครับ
ฝันแต่ละทีนี่นะเขาจะมาบอกเขาไม่ได้เว้าเอา
อ๋อ
อืม
น้องเพชรจะเป็นคนคุกคีอยู่นี้
ค่ะ
งวดที่แล้วน้องเพชรก็มาทายมันบ่
ค่ะ
งวดที่แล้วได้เลขตัวใดก่อนครับ
จำบ่ได้คือกัน
หก
เลขท้าย61
ไม่ใช่หกตัวเลขหกตัวเขาเขียนให้759 834
อืมแม่น
โอ้
เข้าสี่ตัวท้ายเลยรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็
โอ้ได้3ตัวเลยเบอร์8
759 834
8 3
สี่โตสี่โต
ใช่ 9834คือสี่ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลย
4เลขมัน 4ตัวท้ายรางวัลที่1
ใช่
อืม
โอ้ ตายตายตาย
เอ้า งวดนี้ได้มาหรือยังจังได
เอองวดนี้
งวด
วันนี้
ฝันจังไดก็ครับงวดนี้
วันที่16 นี่
วันนี้
ฝันละไป
วันนี้ฝันแบบเดียวซื่อๆครับ ฝันว่าขึ้นรถเจ้าของ
ฝันว่า
อืม
ฝันว่าได้ไปขึ้นรถ
ฝันว่าได้ขนของขึ้นรถเจ้าของแล้วก็ แฟนเป็นคนขับ
อืม
แฟนเป็นคนขับ
ครับทีนี้เขาปิดกระจกหมดทีนี้ คือของมันหล่นเคาะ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 
อืม
ก็เลยเอิดหัวขึ้นเทิงไอ้หัวรถมันแดง หัวรถผมน่ะมันแดง
อืมหัวรถ
ครับ มันแดง
เป็นสีแดงเลยบ่
แม่นครับ
หัวรถจะเป็นสี
สีแดง
อืม
แดงปกตินี่รถของเราสีอะไร
สีเขียว
สีเขียว
เป็น
สีเขียวสีเทาเทาเขียว
รถเราสีเขียว
เท่า
ครับ
อ๋อเทาเขียว
อืม
แต่ว่าในความฝันมันกลายเป็นสีแดง
ใช่
เหมือนจะแดงบอกโชค
มันหัวมันแดงแต่หัวรถมันแดงแบบขึ้นเลือดอ่ะ
อื
อ๋อแดงนี่เลย
อืม
ม
แต่ว่า
ก็เลยซิตี้จังไดซิตี้เป็นทะเบียนรถหรือ
มัน
ก็ซื้อเป็นทะเบียนรถครับ ซื้อเป็นทะเบียนรถ
ตีเป็นทะเบียนรถ
สาเหตุที่มันแดงมันเกิดจากหยังคิดว่า
โอ้โหคือกัน
อยู่ๆนี่
<laughs> อยู่ๆก็แดง
อืม
มันก็สิตีอย่างอื่นบ่ได้เด้เนาะ
ตี
แม่นบ่
นอกจากทะเบียนรถ
แม่น
ข้างหน้าใช่ไหมเพราะว่ามันแดงข้างหน้าเนาะ
อืม
แม่มันแดงบนหัวรถครับ
ครับ
อืมแดงหัวรถข้างหน้ารถเราก็
มันแดง
ก็ไปเออหัวกับไปผมก็เคาะกระจกสองข้างสินะ
เคาะกระจกข้าง
อืม
แดง
เคาะกระจกข้างเลย
แดงแดงข้างหน้านี่เฮาสิเบิ่งทะเบียนตัวหน้ามันบ่
ตัวหน้าตัวหน้า
ใช่ตัวหน้า
อืม
ตัวหน้านี่คือไล่จากไหน ไล่จากขวามาซ้าย
แต่
แม่นบ่ อันนี้ก็
<laughs> แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ
คนสิตีเอา
แล้วแต่สิไล่
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่สิไล่เอา
อ๋อ
หัวรถแดงเลย
แต่ว่า กับมีในใจอยู่ครับแต่ว่า
เออ มักเลขในใจนี่แหละ
ปกตินี่อยากให้มามื้ออื่นมันสิได้เออเชื่อนิดนึง
มืออื่นมันบ่ว่า
อืม
แต่มื้อนี้บ่ชัวร์
อยากให้มา
ตาม
อืม
ตาม
จริงอยากให้มาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
แต่พรุ่งนี้คงไม่ทันแล้วเพราะ
ตามจริง
เพราะว่า
ว่าหลายคน
เออ
ต้อง
เพราะว่า
อยู่ต่างประเทศ
เกินๆจักนิดหนึ่งได้บ่ครับ
อ่ะ
เอาบ่ชัวร์กะเพื่อเอาให้ไปเป็นแนวทางอาจสิเป็นอีกแนวทางหนึ่ง
นิดเดียว
ครับ
FC เพิ่นอาจสิมักก็ได้เด้เอาเลขตัวใดครับ
ครับ จดไว้มื้อเช้า
ไหน
อืม
นะ
เฮ้อ
จด
ตัวใดเนาะหั่นนี่
เดี๋ยวผมขออนุญาตโอ้
ใส่มือเลยเหรอ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมหกตัวเหมือนเดิม
ตัวเลย มีเดี๋ยวก่อนเด้อผมขออนุญาต มี625 289
มาเดี๋ยวจะไป
อืม
625 289นี่
ไหน
เออ625 289เขียนเนี่ยครับ
แปดห้า
6
ไผ
สองแปด
แปดหรือหกนี่
8 2 5
แปดสองห้า
เอาผมแม่มันคือเป็นหก
สองแปดเก้า
แต่ตามไปตามมัน
โอ้ยกระดาษเครื่องดิ
เออ
ไม่
บอก
อ๋อ
เที่ยว
อ๋อเดี๋ยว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 มันขาดมันหายเนาะ
เจ้าของบอกดีกว่าเอา
ตัวใด บ่เจ้าของเพิ่นบ่เว้า
888 บ่เว้าเจ้าของบ่เว้าเอาจังซี่เด้อเดี๋ยวผมขออนุญาตเว้าใหม่
<laughs>
825 289
อื
825
ม
825
289
8
289
289
289
คนเขียนยังหลงเลย
ฮะ
คนเขียนยังปึ้งเลย
ยังหลง
คนเขียนยังรู้
หกโต
คือเจ็ดตัว
หกตัว
825
หกตัว
พอดีหกโต
หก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 นั่นแหละหกนั่นแหละ
289
ถึกแล้วถึกแล้ว
ค่ะแบบนั้นค่ะ
เอาลงจนคนเขียนงง
825 2 8
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้ว
ถามอีกนิดนึงว่าเลขตรงนี้นี่
อันนี้
เพิ่นบ่ถือเพิ่นบ่เขียนเพิ่นบ่บอกเอาไว้จังซี่
เริ่มถือ
อืม
เออ
เขียนวันที่แม่
เลขตัวนี้
เออ
วันที่
น้องสมเกียรติได้มาจากไสเนาะครับ
ฝันเอาครับฝัน ว่าขึ้นรถนะครับเลขตัวนี้
ฝันว่าขึ้นรถเลขฝันขึ้นรถ
แต่ว่ามันเป็นเลขรถคันเก่าผมเนาะ
อื
อืม
ม
มันเลขคันเก่าผมสองตัวพอฝันเห็นคือกัน
อ๋อ
ครับ
ก็เลยเขียนร่วมกัน ก็เป็นสองตัวเสีย
อืม
ทะเบียนรถคันเก่านี่3ตัว
สองตัว
2ตัว แต่ตัวนี้4ตัว
ครับสี่ตัว แล้วก็
825 289
แต่ในความฝันนี่เห็นเลขรถขึ้นรถคันนี้แม่นบ่
ห้างวดติดนะครับคุณผู้ชม ห้างวดติดห้างวดติดแล้ว
แม่นครับ
หางวดติดเนาะ
ครับ
นะครับ
ผมได้แล้วผมขออนุญาตด้วย
อันนี้ นะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นตัวเลขที่ งวดที่แล้วก็เขียนให้4 6 ตัว
หกตัวค่ะงวดที่แล้วหกตัว
งวดนี้ก็ให้6ตัวคือกัน
ค่ะ
ชื่ออะไร ชื่อสมเกียรติ
สมเกียรติค่ะสมเกียรติ
ดรสมเกียรติ
ดรสมเกียรติ งวดที่แล้วก็ถูกสี่ตัวท้ายเลยเนาะงวดที่แล้ว
โอ้
ถูกสี่ตัวท้ายเนาะค่ะให้ตัดเอาเด้อค่ะ FC อ่ะ
งวดที่แล้ว
ขออนุญาต
ว่า
ถ่ายได้บ่
บ่ชัวร์
หายไปโหลดหายไปโหลด
ถ่ายทะเบียนได้บ่
ค่ะ
ได้ครับได้
เจอยัง
งวดนี้มาแล้วเด้อค่ะน้อง
รอเรือ ต่อเต่าสลี
ฝันแล้วเด้อค่ะน้องฝันแม่นเนาะค่ะเนาะสมเกียรติ
เกียรติ
นี่นะคะเนาะ
สมเกียรติอยู่บ้านบ่ครับ น้องสมเกียรติอยู่บ้านบ่น้อ
ต้องคือนะเจ้า
เออเขาเห็นคือเขาเห็นคือระดับมืออาชีพระดับมือโปร
อ่ะ นี่นะคะ นี่เด้อค่ะตัวเลข งวดที่แล้วเขาสามตัวโตดเนาะสี่ตัว ถ่ายเนาะค่ะเนาะ เข้ามา
อะไรน้ำเพชร
เจ็ดดีเออ
เข้ามาสี่งวดห้างวดแล้วเด้อค่ะเพราะว่า
8252 82
น้องส่วนมากน้องจะ
52
ไม่ค่อยบอกความฝันเนาะ
ครับ
น้องจะไม่ค่อยเล่าความฝันให้ใครฟัง
ปกติคันอยากได้ก็เขียนเป็นตัวเลขให้เลยแหล้วเนาะ
89
ค่ะ
สิมาเล่าความฝันเฮ็ดหยัง
ก็คือออก YouTube นี่อันนี้งวดที่สองเนาะ
ครับ
งวดที่สอง
ถือบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อ
ค่ะเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทาง
มันเป็นเคอรี่บ่
มันเป็นแค่นี้
เป็นคือรีเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทาง
อันนี้ไม่ถือเนาะ
บ่
ไม่ถือ ส่วนมากผมจะเขียนแบบนี้เลยแล้วก็ถ่าย
825 289
ถ้าใครดูว่า
825 289เด้อค่ะ
มันเข้าตาตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นแล้วแต่ดวงคน
จับเอาตัดเอานะคะเนาะ ค่ะ ชอบตัวใดก็จัด เพราะว่าน้องสิเขียนให้แบบนี้เนาะค่ะเนาะน้องบ่ตัดให้เด้อค่ะ ให้ไปตัดเอาเองจับเอาเองเนาะค่ะเนาะ น้องสมเกียรติคนฝันแม่น
จับเอาเอง
ชอบก็จัดนะคะ
เอาเอง
แล้วคอยถึงฟัน
เขาจะจับเอาเอง
อ่ะ
เดี๋ยวจะไปจับอีกเหรอไอ้นี่
คลิปนี้ก็ขอ จบสำนี้เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ
แมลงวัน ตก
คนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ
ซึ่งกันและกัน
สวัสดีค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม